สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทัวร์
โรงเรียน
โรงบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนะคะ
รมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกค่ะ
ไปกันเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นสนามตะกร้อนะคะ แล้วก็จะเป็น ห้องของหมวดครูพละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโดม ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็น หอประชุมราชมังนะคะ เดินมาดูเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นอาคารจักรีนครนะคะ
คืออาคารหนึ่งค่ะ
เป็นอาคารวิทย์ที่ใช้สำหรับเรียนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็จะมีห้องสมุด ห้องสืบค้น มีทั้งหมด2ชั้นค่ะ
เป็นอาคารจันเหลืองนะคะ เป็นอาคารพยาบาลค่ะ ใช้รักษาพยาบาลแล้วก็มีห้องพยาบาลด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารอมรบุรินทร์นะคะ อาคารนี้มีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ชั้นแรกก็จะเป็นชั้นที่ใช้เรียนวิชาสุขศึกษาค่ะ ส่วนชั้นที่2นะคะเอาไว้เรียนภาษาอังกฤษค่ะ ชั้น3ก็จะเป็นสังคมศึกษาค่ะ
ทางแยกหน้าอาคารสองนะคะ ทางขวามือก็จะเป็นเฟิร์นดิวค่ะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นโรงอาหาร ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลค่ะ ค่ะ
บรรยากาศโดยโรงเรียน
ดูบรรยากาศ
ในส่วนของอาคารนี้นะคะ จะเป็นอาคารภพภูมินทร์หรือว่าอาคาร 3 ของเรานะคะ ในส่วนชั้นแรกนะคะ ชั้นที่1จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มงานวิชาการ และก็ห้องประชุมภพภูมินทร์นะคะ ส่วนชั้นที่2นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับงานงบประมาณธุรการหรืองานเอกสารต่างๆนะคะ ชั้น 3 เกี่ยวกับกลุ่มสาระภาษาไทย ชั้นที่ 4 เกี่ยวกับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะ นี่นะคะระหว่างทางเดินมาอาคาร4นะคะ
กลับได้เลยขึ้นรถ กลับบ้านได้เลยนะคะ
ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมีแปลงผักสำหรับนักเรียนนะคะจะเป็นการปลูกผักผลไม้ต่างๆนะคะ
นักเรียนที่เดินหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์มาให้เดินเป็นแถวให้เรียบร้อยระวังรถด้วย
ไว้รับประทาน นี่ค่ะ นะคะ แปลงผักต่างๆค่ะ
กุญแจรถจักรยาน ถือป้ายอาคาร3ค่ะใครลืมไว้
อันนี้ก็คืออาคาร
ของหนูนะคะ
4นะคะ เป็นอาคาร
ใช่หรือเปล่า
อม
ไหนกดล็อกซิ
รินทารานะคะ
อมรินทรา ค่ะ
ชั้นแรกนะคะจะเป็นหมวดนาฏศิลป์นะคะ ชั้นที่2จะเป็นงานประดิษฐ์นะคะ ส่วนชั้นที่3จะเป็นดนตรีไทยค่ะและชั้นที่4ก็เป็นนาฏศิลป์เช่นเดียวกันค่ะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งกุญแจ รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ไปดูอาคาร
ค่ะ อันนี้ก็คืออาคาร 5 นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนตกรถนะคะ
ห้องแรกจะเป็นห้องใช้
เช็ค
ทำ
ทำอาหาร
สมาชิกใน
อาหารนะคะ
นะคะห้องที่2 ใช้ประดิษฐ์พวก
รถด้วยว่าครบ
ประดิษฐ์ทางอุปกรณ์การช่างหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ ของในบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นการบอกวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ การซ่อมแซมในบ้านนะคะ ที่เราสามารถ ซ่อมแซมเองได้
ครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคาร6นะคะ คือห้องประชุมรัชมังคลาภิเษกค่ะ
ใช้ในการประชุมสัมมนาหรือว่า
ใช้ ประชุม หลายๆอย่างค่ะ ที่เป็นการประชุม แล้วก็อบรมค่ะ